อู้
อู้แบบนี้
อู้ของใคร รีวิวเออ โอ้โห
เลย
ตอนนี้น้องโตเกียวอยู่ที่หาดแหลมเสด็จ เฮาสิมาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ปลาทะเลเนาะพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศมื้อนี้เฮากะมาพิพิธภัณฑ์ปลาเนาะพี่น้องอยู่ที่จันทบุรีข้างหลังนี่ก็เป็นทะเลปลา เป็นตาย้านขนาดเลยทะเลแบบ เป็นตาย้านน้ำมันหลายนะมันเป็นแบบยามมันท่วมอะนะแนมเบิ่งทางนี้ค่ะนะ อืม ปลา อุ้ยคลื่นซัดเลยหนูไปเบิ่งคลื่นทะเลปะ
ไป
อือหือ อันนะมันเป็นแบบ เหมือน อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราสิมาชมวิวทะเลก่อนเนาะพี่น้องจักหน่อยจะเข้าไปอันเบิ่งปลาทะเล พิพิพิธภัณฑ์ปลา อู้นี่มันเป็นแบบนี้อ้ายมันจะสาดเราไหมน้อง
อุ้ย คือเป็นตาย้านแท้
กลัวน้ำทะเลสาดจังเลย
อุ้ย มามาบ่สาดบ่สาด
ภาษานี่ฮาเลยนะโอ
ป้าคืนคือแห้ง้แท้
ย
โอ้
มันเป็นแบบนี้ ว้าย
ปาโถ
ปลาคลื่นมันเป็นคลื่นแห้งเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะมันเป็นอันกันคลื่นกันคลื่นทะเลเนาะ อืมว้ายว้าย คลื่นแรงมาก อืม สมพอเพื่อจะเฮ็ดตะลิ่งไว้เนาะเพราะว่าคลื่นมันแห้ง
ถ้าคนลงไปลิ้นเนี่ยอันตรายได้
มองนี่อ่ะคนจะบ่บ่ค่อยให้ลงไปเล่นจี้มองนี่
อือหือโห
เฮาชมคลื่นทะเลอุ้ย
ปลา
ชมคลื่นทะเลแล้วเฮาก็สิไปอันเฮาเบิ่งปลาทะเลเนาะพี่น้องที่เพิ่นแบบเอามาให้คนดู ปลาตั้งแห้งอหลีคลื่นน่ะ
ขึ้น
ว้าย
ปลาแตกบุ่มปับบุ่มบั่มเลย
อ๋อ แบบคือทางนั้นน้ำมันหลายเนาะ
อืม
หลุดแล้ว
โอ้ย เป็นตาย้านโพดบอลนี้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย
น้องๆเหยียบหมวกเขาเจ้าเด้อ
ปะเฮาสิพาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ปลาเนาะ แต่ว่า อยู่บ่อนที่เพิ่นขายนะพี่น้อง เป็น อาหารทะเลแห้งเนาะ
มันออกเอง
ของฝาก อาหารทะเลแห้ง เดี๋ยวน้องนวลสิพาไปเบิ่งว่า มีหยังแน่ นี่ ต้องมีปลาหมึกแห้ง อืม โอ้โห
อันนี้ ของปลาเออหนูหนูชอบกินอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ปลาเนี่ย
อ่ะกุ้งก็มีนะ ปลาหมึกทอดโอ้
ลุงน้อยจะเอาอะไร
ยังไม่รับจ้ะ เพราะว่าเขาจะเข้าไปเบิ่งนั้นอยู่เด้ พิพิธภัณฑ์ปลา
หอมมาก หอมแบบ ปลาหมึก ปลาหมึกห้าง
หอมน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้ก่อน อันเข้าทางไหนล่ะไซเลย คนเข้าเลยสะ
เราเข้าก่อนเลยเลย
บอก
อืม
คือเขาต้องเข้าไปเลยเนาะปะ
ไป
เอาถ่าเขาเจ้าก่อนนะสองคน
เดี๋ยวเพิ่นตามมาเดี๋ยวรถมา
อุ้ยคิดว่าเฮียเข้ามองใดล่ะ
ได้ทางขึ้นบ่แม่นบ่ ทางเข้า โอ้ยเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ปิดทุกวันจันทร์ที่ว่าปิดวันนี้สะดอก
<laughs> ตกใจเบิดนึกว่าปิดมื้อนี้
นำสัตว์เลี้ยงเข้านำอาหาร ตัวเปียกทำเข้า มาแล้ว
เอา เข้าชม
อะไรคะ อ๋อค่ะ
เข้าชมฟรีเหรอ
ชมฟรีเนี่ย
แม่มาดูนี่เร็วมันชื่อว่าปลาอะไร
เนี่ย อันนี้ปลาอะไร ปลาสลิดหินบัง บังหลังเหลืองโอ้คือปลานิ่นเลย
อืม
สวยมาก
เอาเอาเอามันเห็นเราด้วยนะ
อืมปลากระลังนะเนี่ย
ใช่
ปลา สวยมาก
แม่ทำไม
นี่นี่อันนี้อันนี้ปลาค้างคาว
อันนี้คืออะไร
อุ้ยหนุ่ม
ฮะ
ปลาค้างคาว
อ่า
ปลาอันนี้คือปลาทะเลเนาะ
อืม
เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาดู
งามว่ะ
ปลาทะเลขนาดปลาน้ำจืดยังไม่เคยไปเบิ่งเลยมื้อนี้มาเบิ่งปลาทะเลสุดยอดงามขนาด
งามแฮงเอาเอานี่ป่ายังค่ะ
ใส่
นี่
อ้าว
อ่ะคือแปลกแท้
ปลาตุง ปลาตุงฉันชื่อปลาตุง อุ้ยนี่ไงปลาวามิงกิ
โมเม ปาวามิงกิ
ปลาวามิงกิอู้น่ารักจังเลย
อาริกาโตโตไซมา
อืมเหมือนปลาทูเลย
ฮีฮี
มามาตัวนี้
ฮี
โหน่งอันนี้ปลา ปลาค้างคาวอันนี้
อ้าว
น่าจะโตคือค้างคาวเนาะคนเลยตามเสือปลาค้างคาวโอ้น่ารักจังเลย
มุ้งมิ้งมาก
อันนี้หาปะการังของจริงบ่พี่น้องหรือว่าของปลอม
หนุ่งน้อยว่าน่าจะของของจริงมั้ง
อืมไม่รู้เหมือนกัน
มุ้งมิ้งมาก
อันนี้ปลา ขี้ตังเบ็ด
คีบเหลือง
คลิปเหลืองคลิปเหลือง
โอ้ยขอโทษจ้ะ
อ๋อ นี่ อ๋อหนุ่มต้องทำแบบนี้
ฮะ
เหมือนเราอยู่ในน้ำทะเลเลยต้องทำแบบนี้อ๋อ
ยังไงโอ้
ไอ้เจ้าหนู
ดำลงไปดูเลย
อืม อันนี้คือปลาทะเลอุ้ยลายตาเมื่อตัวนี้ อันนี้คือปลา วันไทยทันวัวปลาวัวไทยทันเอา
ปลา อ้าว
ไอ้เจ้าหนูมีฟันด้วยอืมน้องมึงนี่
เจ้ามองข้าเหรอ
ไอ้ยยยยยย
เจ้ามองข้าเหรอเจ้ามนุษย์
มาพี่น้องคือตาคนเลย
เจ้ามนุษย์
ไอ้ยยยยยแล้วจุ๊บกันอุ้ยจะนอนลุกออกมา จากตู้อืมพี่น้อง
อ่าตัวเกี่ยวปะการังนี่นะ
ของจริงหรือเปล่าเนาะ
ของจริงแหละ
อาจจะของจริงเพราะว่าอยู่ในทะเลโอ้พี่น้องพวกนี้มันเห็นเขายัง ไอ้เจ้าปลาพี่น้อง
ไอ้เจ้ามนุษย์
อืม ไอ้เจ้ามนุษย์มาดูข้าเหรอวันนี้ข้ามาให้ดู ดูให้เต็มสองลูกตาเลยใช่ไหม
จ้องตาจ้องตา
อืมอลีโน่คือตาคนเลยจ้องเลยมาเบิ่งตัวนี้ อันนี้เอ้าอันเดียวกันแต่ว่าตัวเล็ก
อ๋อ
วัววัวไทยทันตัวเล็กโอ๊ย
เอาเปิดไปแอบแล้วได้
นี่อยู่นี่อ้าวตัวน้อยตัวนี้ค่ะน้องมึงนี่ แบบคือคนแนมเห็นเนาะถูกไหม
อืม
ไอ้เจ้าหนูอยู่นี่เออเงี่ยงตาเบิ่งนี่น้อง อืมนี่
ปะปะปะ
อันนี้ ปลาสลิดหินม้าลายอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มี
<laughs> อยู่นี่
อยู่ไหนโอ้ตัวเล็กมากพี่น้องแนมเกือบว่าเห็น
ไปแล้ว
ว้าวเป็นการดูปลาทะเลที่ตื่นเต้นมาก มาเบิ่งทางนี้
ไป
ปลาข้าวเม่าน้ำลึกอืม
ปลาอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือป่าอันนั้นเลยปลาในเดี๋ยวคือปลาในเลยนุ่ง
โอ้หน้ามุ้งมิ้ง
อุ้ยนุ่งตาน่ารักมากดูมาดูตา
เห็นแล้ว
ปลาเอ้านุ่งตาคือใสได้ล่ะ
เอาก็ปลาทะเลเนาะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นปลาแบบนี้มาก่อน
เฮลโล เอ๊ะเอ๊ะเจ้ามนุษย์เจ้าเจ้ามนุษย์มาดูข้าละจ๊ะ
อืม น่ารักจังเลยสีชมพู
อันนี้
ว้าวนุ่ง
ปลาข้าวเม่าน้ำลึก โอ้สงสัยจากโตแบบคล้ายๆข้าวเม่า
เออสีคือเขาเหมา ไปเบิ่งอันนี้อีก
ข้าวเม่าสีแดง
ปลาอันนี้อันนี้ปลาอะไรปลาปักเป้าอุ้ยนุ่ง
อุ้ย
ปลาปักเป้าลายเสือดาว
เฮลโล
แล้วก็ปลาปักเป้าหนามทุเรียนเอาใช่หนามทุเรียน
ตัวนี้ หนามทุเรียนใช่
นี่เหรอ ปลาปักเป้าหนามทุเรียนเออคือทุเรียนเลย เป็นหนามอืม นั่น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 
คือเป่าเป่าเลย
ไอ้เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์
คือเป่าเป่าเลย
มาดูข้าเราวันนี้
เป่าเป่า
อันนี้อุ้ยโหน่งนี่เนี่ย
อุ้ย
อันนี้ปลาปักเป้า
โอ้เวลาผลพองเด็
แม่นอ้าวบูแมนบูแมนตัวเพิ่นอันอัดแข็งไว้บ่โหน่งตัวเทเลยนี่
อุ้ยแต่ เอาบอกว่า
ไม่รู้
โมเมนดอก
เนี่ยปลาปักเป้าวัวหางเพชรนี่นี่นี่ไอ้มนุษย์นะมนุษย์เอ้าตัวลายอันนี้คือปลาปักเป้าลาย
อุ้ย ตัวนี้แบบนี้
ปลาปักเป้าลายเสือดาวได้หน่อยนี่พี่ลายเสือดาวน่ะ นี่นี่นี่ อืม
บ่น่าเชื่อเนาะอยู่ใต้ทะเล
อ๋อถ้าเห็นในทะเลเห็นนะ มาดูอันนี้ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ปลากระรอกลาย กระรอกลายแดงแล้วก็ ปลาผีเสื้อลายไฟ ปลาวามิงจิอ๋อโหน่งคักเนาะสีอันนี้
คักแฮง
ปลาอยู่ในทะเลบุอยากคิดเลย
มันมีเรือสำเภานำ
เคยเคยเบิ่งบ่ที่ว่าคนสำรวจใต้ท้องทะเลเห็นปลานี้ด้วยเนาะ
เคยสิใช่เคย
ปลาพี่น้องตอนเพิ่นเห็นหลายๆตัวให้งาม มาดูอันนี้อันนี้ปลาอุ๊ยปลาอะไรการ์ตูนโหน่ง
อ้า
ปลาการ์ตูนที่เป็นแบบ เราเห็นแต่ในทีวีสีส้มนะแต่อันนี้เป็นป่ลาการ์ตูน
ใช
สโน เควกเหรอสโนเควกโอ้น่ารักมาก
อ๋อ
เราคือปลาการ์ตูนนะจ๊ะ อืมนี่ลายสีส้ม นี่ เคยเห็นแต่ลายสีส้มในทีวีเนาะ
แม่น
อันนี้คือของจริงป้านี่น้อยหนึ่ง
ปลาอะไรเนี่ย
เล็กๆโหน่งมาดูตัวนี้ก่อน
มาพี่มาพี่ตัวเกียว
เนี่ยอันนี้อันนี้ปลา
ตัวเกียว
นีโม่ปลาการ์ตูน
นี่ไงปลาการ์ตูนแดงโหน่งเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย
นี่มาดูอันนี้ก่อน
อันนี้ปลาผีเสื้อจมูกยาว โอ้โห
อ๋อตัวใหญ่แท้
ปลาผีเสื้อ
นีโม่
ปลาผีเสื้อจมูกยาวปลาขี้ตังเบ็ดอ่าคือตัวใหญ่แท้
แม่นคือปลาทูเลย
ตัวใหญ่มากมาดูอันนี้ก่อนนี่ปลาการ์ตูนนี่นะที่ว่าเขาเห็นใน ทีวีนะปลาการ์ตูนแดง
แอนไว
โหน่งเนี่ย อืม
ก็มีตัวเดียว
นี่ไงอยู่ข้างนี้สองมีสามตัว
เออปลาหูช้างเหรอ
มีสามตัวนะเนี่ย
หรือปลาข้างคาวเหรอ
อ๋อ
ลายตามากเลย นี่ตัวสีดำ
อุ้ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
นี่ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาไหลมอเลลายตะข่าย
โอ้
ปลาไหล
อู้
โห
มอเล่อยู่ลุม
ปลาไหลมอลี่
ปลาคังคา ไหนล่ะ มอเลนี่ไง
น่าจะอยู่ข้างล่างมอเล่
มอเล
ปลาค้างคาว
ไม่ใช่เนี่ย
นี่ไงปลาค้างคาว
โอ้เอ้าตัวนี้คือโบมีสะ
ปลาไหลมอเล่น่าจะอยู่แถวโถ
มันอยู่รวมกัน
แม่มันมันไม่ใช่อยู่แถวหลุมมอเล่
อ๋อมันบ่ลอยเนาะ
แม่มันบ่ร้อยไม่ใช่อยู่แบบแถวเป็นเป็นโขดหินหลืบหินไป
อ๋อ
ปลาลายตาขนาดเลยครับเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ปลา ปลายูนิคอร์นไม่ใช่
ปลาทูปะ
ปลาจาระเม็ด
นีโม่
อ๋อปลาจาระเม็ด
ทอง
เอาไปเสียบไม้ที่
ปลาจาระเม็ดทองโอ้น่ารักมากโอ้ยนี่นี่ตัวนี้น้อง
สอดฟิลจิ๋วๆ
ตัวนี้คือปลาไม่ใช่อุ้ยตัวเล็กๆนะอ้าว
โอ้ยอยู่ในเงียบ
พอเขาเห็นแบบนี้คือเขาอยู่ในทะเลเลย โอ้โห
โตเกียวที่บอลเป็นอุโมงค์มันอยู่ใส่
บูฮูเห็นบอกที่เขาเจ้าไปอันดำปะการังนะที่ดูปลานะเนาะ
เห็นครับปะเข้าไปแล้วคุณ
อันนี้ปลาอะไรล่ะ
เป็นอุโมงค์อะนะ
ปะ ไปทางนี้
โอ้โห ตื่นเต้นมาก อาเซิร์ว่าเด็กน้อยเนาะ
อันนี้อันนี้คือผลให้ส้มฟรีเนาะพี่น้อง หนูมีข้างนั้นด้วย
ไปตรงคนเยอะๆก่อน
นี่เอาตรงนี้ก็ได้ ปลาค้างคาว อันนี้คือคือแม่นเฮาเบิ่งเมื่อกี้นี่บอก
บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นได
ปลาทู
ไม่ใช่
อ้าว
ปลากระมงเท้าอู้คือปลาทูเลยพี่น้อง
อ้าว
ปลาทูแล้วก็ปลาอันนี้อ่ะโหน่งคือเลยได ตัวสีลายๆนี่ก็ปลาปลา
ทอดกินได้ปะ
ข้าง ปลาข้างกะเพราสามแถบ
ปลาทรู
นี่นี่ปลาทูของจริง
เอาจริงเหรอ
ปลากระพงกับปลากระมงพร้าวอันนี้นะ
อ้าว
โอ้เหมือนปลาทูเลย โอ้ ไอ้เจ้าหนู
เพิ่นจำลองให้คืออันน้ำทะเลเลยได้
อืมแบบว่าให้มีคืนน้ำเนาะ
อืม
เอามาเบิก
ไปครับ
กุ้งมังกรแดงโหนง
ไม่มี
นี่มันอยู่ในผูได้หนวดมัน
กุ้งเลย
กุ้งได้หาหนวดเห็นแต่หนวดเลยนะ
บ่แม่นบ่ อีหยังล่ะ
กุ้งมังกร
โอ้กุ้งมัง
แดง
กุ้งมังกรแดง
นี่มาดูปลาข้างนี้ปะ
เบิ่งแล้ว
เอาเหรอ ปลาปูอันนี้บ่หอยสัง นี่
บ่แม่น
อันนี้ก็หอยหอย อะไรไม่รู้พี่น้อง ตัวที่เพิ่นของจริงได้นี่ โอ้นี่ อุปการังของจริงเหรอโหน่ง
เอาบ่ว่า
ไม่รู้พี่น้อง น่าจะของจริงนะโหน่ง
น่าจะใช่นะ
อืม อ่าหอยหอยหอย
อันนี้
หอย จุก ฮาราหม หอยสังอ่าโหน่งหอยสังขึ้นในหนังนะ อันนี้เปลือกหอยอืม ป้าสวยขนาด งามขนาดเลยอ๋อตัวนี้ หอยทะเลอ่ะหอยอย่างก็เป็นกลางเลย
มันอ่า
หอยสังหวี
ในทะเลนี่ยังมีอยู่บ่เนาะ
หอยสังปากม่วง อืมสีม่วงก็มีปะปะ หลายแห่งพี่น้องเป็นสัตว์ทะเลทั้งนั้นเลย อือหือ หอยทะเล โหน่งหอยที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันพิธี พิธีนะหอยอันนั้นนะ หอยเบี้ยดิ
โอ้
ข้าวตอกอันนี้นี่เพิ่นเอาไปพิธี
โอเค
ของขลังอืมเด้โหน่ง
หึ
อืม หอยเบี้ยอาหรับหอยเบี้ยหมูหอยเบี้ยโป่งลายเสืองามเนาะ อืม โอ้ยนี่ก็มีปลา เนี่ย อุ้ยหนุ่ม ปลาผีเสื้อ เอาหนุ่มคือตัวน้อยแค่นี้ปลากระบอกดำ
เอ้า
อันนี้เฮงคักนุ่งมาดูทางนี้ ปลาการ์ตูนฮัลโหล อันนี้ปลาปลาจาระเม็ดเขาเบิ่งแล้วอันนี้
จาระเม็ด แต่ว่าตัวใหญ่
จาระเม็ดจาระเม็ด อืม
ปลาอะไรเนี่ย
อุโมงค์ เป็นอุโมงค์อ่ะไม่มีเหรอ
ปลากระรัง
อย่าเพิ่ง
เอะจะมาดูข้าเรามนุษย์มนุษย์มนุษย์
โอ้เลยักษ์อ๋ออันนี้บอกปลาไหลขนาดใหญ่ลำตัวยาวมีสีดำ
แม่น
โอ้นุ่ง อืมทำไมไม่ออกมา
ขี้อายไง
อ้าว
โอ้โห
ปลาทะเลเอาหนูปลาทูนะ นั่น ปลาทูน่าอหลี นะ ปลาทูน่าจริงๆด้วย
เอาปลาทู
ปลานี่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 
อ่ะ
ปลาทูยักษ์ เนี่ย
ปลาทูปลาทู
เอ้า ปลาทะเลก็มีเกล็ดล่ะนี่ ตัวนี้ นุ่งปลาตัวนั้นน่ะใหญ่มาก
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเหรอ
น่าจะใช่นะ
เอ้า เขาโซข้างนั้นให้ให้เราไปข้างนั้นแน่ๆปะ เดินไปทางนี้ก่อน โอ้โห อันนี้รวมปลาใต้ท้องทะเลโอ้ปลาการ์ตูน อือหือสวยมาก
อ่าปลาสีม่วง ตัวเกียวปลาสีม่วง
อืมเห็นแล้วสวยมาก
คือทาสีเอาเลย
ไปเบิ่งปลาตัวใหญ่อันนี้
อ้าวคาบหอยด้วย เอ๊ะข้าข้าไปเจ้าดูนะจะมาดูด ปลาพยาบาลโอ้โห
นี่น้องน้องมาทางนี้ เจ้าปลาตัวใหญ่มากปลาพี่น้องอันนี้ปลาอะไรหนู ตัวใหญ่มาก อือหือ
ไอ้เจ้ามนุษย์
นง ปลา
คือลายเป็นนั่นเนาะ
โอ้ ไอปลาเจ้าปลา อืมทำงานเก่งมากให้คนดู
หอมแก้มเลยนะนั่น
อุ้ยหนูมาแล้ว
อู
ปลาทูนะหรือเปล่า
้ แม่นสบอ
ไหนปลาพยาบาลน่ะ
โมแม่นอันนี้บอก
นี่นี่น่าจะเป็นตัวนี้ปลาพยาบาล
เขารักษาใครอ่ะ
อ๋อหนูอยู่ทงให้ตัวใหญ่ผู้
ตัวเกียวปลาจาระเม็ด
นุ่ง นุ่งอยู่ทงให้ตัวใหญ่ผู้
ปลา
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ปลา นี่น้องนี่ ที่ลุ่มนี่
โอ้อันนี้ปลาทูยักษ์บ่จักนี่
ตัวนี้ทำงานเก่งตัวนี้ให้ให้คนชมตลอดเลย
อะจ๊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 ะ จ๊ะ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 
โอเค
โอ้
พี่เทิงปุ๊
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้งานนะตัวนี้
อืมอันนี้รู้งานแบบ ลอยไกลอันนี้ตลอดเลยอ๋อโหน่ง
ทำถึงเกินคุณนะ
หอยเป๋าฮื้อ คือทาสีเอาเลยโหน่งของจริงเหรอ
หึ โหว่า
มันเหมือนทาสีแต่ไม่ใช่นะน่าจะเป็นของจริง
ของจริงเลย ของจริงเลยหอยเป๋าฮื้อ
อืม สวยมาก
ว่าเกิดมาค่ะเคยเห็นหอยเป๋าฮื้อ
ใส่ใส่
อันนี้จะหอยเป๋าฮื้อ
เอองามมาหลีพี่น้อง อืม สวย
ราคาแพงมากนะเนี่ย อันนี้ หอยทนานลายจุด
หอยมือนาง
อ่า คือมือคนเลย อันนี้หอยนมสาวโตเกียว
หึ
หอยนมสาว
อ้าวอ๋องามแท้ ทะเลเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ
หอยงวงช้างโอ้โห อันนี้หอย หอยอะไรไม่ไม่ไม่มีชื่อนะตัวนี้
อ่าคือหูปั้นเออเพิ่นเอามาปั้นบอกเพิ่นเอามาปั้นเป็นรูปหอยงวงช้างเอ้า คืองามแท้ อันนี้อันนี้หอยใหญ่สุด
โอ้โห
ใหญ่สุดเลย
หอยนมสาว
หอยนมสาวอันนี้นะหอยใหญ่มาก
ใช่
มีกระปูอันนี้พ่อ
มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีกุ้ง หอยเท้าช้างปอดใหญ่เอง อันนี้หอยสังเต อันนี้หอย อ่านว่าอะไรโหน
หอย อะไรล่ะ หอยโม
อันนี้สอสอสาราไม่ใช่
กีฬานะ
กีฬา
ลีหอยโมลีวะ ไม่รู้อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกพี่น้องหอยอันนี้นะ หอยสังขะมาละอู้ อันนี้ปูม้าอุ้ยโหน่งอันนี้ปูม้า ปูม้าค่ะ
ปูม้าสามจุดนะจ๊ะ
อืม
เพิ่น
จะจะสั่งบ่
เพิ่นสิมากินหมึกช็อตเนาะพี่น้อง คนที่มาทัวร์นำกันนี่แหละเดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง กับเนื้อตาจริงๆว่ามันเป็นยังไง หมึกสดๆเลยนะแอมด้าเคยกินไหม
บอกเคย
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นจับหมึกขึ้นมาสดๆเลย
หมึกสัตว์ซาชิมิป้าครั้งแรกเลยที่เห็นอันนี้เพิ่นขายอันนี้
ฮึบ
มาดูว่าเป็นยังไง อู้
อู้แบบนี้
อู้ของใคร
แบบนี้เนาะพี่น้อง
ปลาหมึกสดเป็นแบบนี้นี่เอง
เราจะมาดูวิธีการกินนะ ตัวละเจ็ดสิบเก้า
ไหนของใครกินเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งเรากินก่อน
ปลาของเรา เราใช้ไถ่บะโนง
ได้
เรากินตำ ของกินเต็มเลย รีวิวหน่อยอร่อยไหม
ไม่ขี้มาก
ให้เจ้าลองกินเบิ่งว่าแซ่บบ่
มันดำเต็มปาก
ให้เราชิม
หมึกดำมันออก
จับแน่นๆบ่ มันสีได้ จับตรงหัวมัน
อื้อหือ
กัดกัดกัดเลยตรงหัว จัดจับแน่นๆ
อ่า ต้องกินดูสิ วิธีเห็ด ถอดถอดเลย
กินเลยอ๋อสิตกแล้วสิตกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เอ้า ไว้จี้ไว้จับหยัดเลย ซิงซิงมาลองดูสิ มาลองก่อน
รีวิวรีวิว
ก่อน
เพลงคือ
รีวิวไว้ เออ จับแล้วก็ยัดเข้าปากอาแจ็คไว้มันบอกว่า
ใจนางนางแตน
เอาเลยครับ
รีวิว รีวิว
รีวิวเออ
โอ้โห
อันเด็ก
อือหือซดน้ำจิ้ม
เลยเลย
ตามเลยอือหือ
อร่อยไง
อืม <laughs>
อืม มาจี้อ่ะ
คำเดียวเลย
เอาเลย
อืม
ได้กรอบ
อืม
กรอบ
กรึบๆเลยเนาะ
อ่ะกรึบกรึบนะ
ดิ้นเล่มเดียวคือดิ้น
จักเลย
มันดิ้นดิ้น
ยัดเขาเลย
อืม
เออหมึกสดแล้วยัดเขาเลย
สดเลย อืม
เซ็ตเซ็ต
<laughs> นิดนึง
ได้เลยน้องชิมเลย
ทำไมมันยาวจังเลยว่าจะชิมนิดเดียว
ได้ครับ หยิบได้เลยโทษนะโทษนะน้อง
อันนี้
พี่เปิดให้
ปลาหมึกปลาหมึกแห้งเหรอพี่
ใช่ปลาหมึกหยอง
หมึกหยอง
ปลาหมึกหยอง อืม
หยองเหมือนคล้ายๆหมูหยองเลย
หวาน อร่อย
แต่เป็นปลาหมึก
อันนี้ถุงเท่าไหร่พี่
อันนั้นสี่ร้อยยี่ครึ่งกิโลจ้ะ
ถึงโลสี่ร้อยยี่สิบบาท
อันนี้ปลาริวกิวปลาหวานครับผม
พี่ตัวไหนที่มันไม่หวาน
นี่นี่นี่ไข่น้องอันนี้ไข่นี่
พี่
ครับ
ตัวไหนที่มันบ่หวานสำนี้นะ
เบาหวานเหรอเบาหวาน
ไม่หวาน
หวานทุกอัน
มันมีเค็มอ่ามีเค็มตัวนี้
อันนี้ปลาหมึกไข่
รู้สึกว่ามันอยากหวานเอาตัวที่ไม่หวานคืออ๋อ
อันนี้ไม่หวาน
เดี๋ยวอันนี้
ฮะ
เต่าทอง
ไม่หวานอันนี้เค็มนะ
เค็มเหรอ
อันนี้ไม่เค็มนะลองชิมกับตัวนี้เนื้อหวาน
พี่อยากชิมตัวที่เค็มที่เค็มที่พี่พูดอ่ะ
เค็มเล็กน้อย อันนี้เหรอเต่าทอง
ใช่
หนูขอชิมนะคะ
อ่า
ชิมนะ <laughs>
อ่าเนี่ยจะออกเค็มแต่อันนี้จะออกหวานเผ็ดอ่าอันนี้เต่าทองไอ้อันนี้เต่าอันนี้สควิดดี้
อืม อืมอันนี้ก็เค็มก็อร่อยนะไม่เอาหวาน
ได้ไหม อันนั้นจะขีด
เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
อันนั้นจะขีดละร้อยยี่อันนั้นราคาจะถูก
อันนี้ราคาอันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันจากขีด
แล้วหนูขอชิมได้ไหม
สามขีดสองร้อยสองกล่องนี้ สามขีดสองร้อย ขีดละเจ็ดสิบ
อัน
อืมอันนี้อร่อยปะ เผ็ด อร่อย
พี่เอาอันนี้ผสมกับอันนี้ได้ไหม
อา
หวานกั่บเค็มแล้วคนละราคา
คนคนละราคา ครับผม เอาอย่างละ อันนี้ร้อยหนึ่งไหมแล้วอันนู้นขีดหนึ่ง ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยหนึ่งเอาป่ะ
เอาแต่อันนี้ก็ได้
เอานู้นขีดหนึ่งเนาะ
เราอยาก
เอามัน มันบหวาน
เดี๋ยวลองชิม ไม่สิเอาละ อุ้ยเยอะจัง
นี่น้องมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาแต่ลาวจ้า
แต่ลาวทำไม
สวรรณเขต
ทำไมเหมือนคนไทยจังเลย
อ่ะเขาบอกว่าเราเหมือนคนไทย ไทยย้อพี่ย้อสกลนคร
เหมือนคนไทยอ่ะเหมือน
อย่าอย่าชมหนูหนูเป็นคนได้ยอ
ไม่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 เหมือนคนไทยอะพูดไทยชัดชัดมากเลย
เอามาทำไมเต็มเลย
ไม่ทราบได้ไงคะ
ภาษาเดียวกันเนาะ
หนูทำ
เอ้าคนลาว
ผลิตแบรนด์อยู่ที่ไทย
คนลาวกับคนไทยอ่ะ
หนูอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
ไม่เหมือนกันนะรู้ป่ะ
ไอ้ฝนทำไมไม่ซื้อน้ำมาฝาก
เราอ่ะพี่น้องกัน
คนหมา
ขอขอครึ่ง
อันนี้ขีดนึงขอเปล่าเกินนิดนึงนะแถมให้เนี่ย
แทบอยู่แต่ว่า อันนี้ขอบคุณค่ะ
อันไหนจ๊ะ
เอานี่กันที่ผสมกัน
อ่าผสมกันเนาะเท่าไหร่ดี
กินไปกินมามันจะแข็งนะ
เรามาดูปลาหมึกสดๆกันเลย
รวมบะ รวมสองร้อย
มาด้วยกันไหม
มีจังโตนี่พี่
มาด้วยกัน
กี่ตัว
รถตู้สองคันเนี่ย
อันนี้มีสิบตัว
กว่าตัว
ไปหาดเจ้าหลาวดิน่าจะเล่นน้ำ
ขายดีไหมพี่
แม่นแม่นเพื่อสิพาไปหา
ทะเล
ขายดี
เจ้าหลาวนั่นแหละ
หาดเจ้าหลาวน้ำใช่ครับหาดเจ้าหลาว
แต่เรายังไม่กล้ากิน
ออกจากนี้ไปหาเจ้าหลาวแล้ว
น้ำมัน
ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาท
ก็ไปเกาะเสม็ด
เหมือน
ขายอยู่ที่หาดอะไรนะพี่
หาดแล้วเสด็จ
หาดแหลมแหลมเสด็จมาอุดหนุ
สเด็จ
<laughs>
นได้นะจ๊ะ
นี่ก็เป็น
ตัวสีขาวหันนุ่มค่ะ เรามาซื้อน้ำมะพร้าวค่ะ
เอาน้ำ เอาน้ำมะพร้าวก็ได้
เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
เอาน้ำมะพร้าวเหมือนกัน ก็เลยแหลกสองร้อยมาขึ้นเบิดตอนไหนกับโบ แล้วไปแหลกอีก มีแต่ไปสับ
ไม่ได้ไง ต้องรีบไปแล้ว